วันนี้นะคะจะพาคุณมารสีไปตรวจสุขภาพซะหน่อย จะได้ดูว่ายังแข็งแรงอยู่หรือเปล่าค่ะ พาคุณแม่พี่เต่าแล้วก็พี่นกเนี่ยมาตรวจสุขภาพ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเห็นที่บอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยมีฉีดวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุ 65
ครับ
ศิลปินแห่งชาติ
โอ้
อ๋อคุณยายเลยสนใจใช่ไหมครับ
ค่ะก็เลยอยากจะมาปรึกษาคุณหมอนะคะว่า
ครับ
ไอ้อายุวัคซีน 65 เนี่ยมันฉีดทำไมมันแตกต่างกับวัคซีนตัวอื่น
อ่า อ่าครับคืออย่างนี้นะครับเนี่ยเราก็จะมีอยู่แบบเป็นแบบเดิมที่ใช้กันทั่วไปแบบมาตรฐานเนาะแต่ว่าเขาพบว่าวัคซีนตัวมาตรฐานเนี่ยเวลาผู้สูงอายุเนาะโดยเฉพาะตั้งแต่อายุ
ค่ะ
65 ขึ้นไปนะครับได้รับวัคซีนตัวมาตรฐานเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูฟังให้นะคะนะให้หมอพูดก่อนนะ
ครับ ครับ
จ้ะ
โดยถ้าเกิดคนสูงอายุได้รับวัคซีนไปเนี่ยเขาพบว่าภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสร้างขึ้นได้ไม่ดี
อืม
เท่ากับคนที่อายุน้อย
อ๋อ
นะครับดังนั้นบริษัทจริงๆเป็นบริษัทเดิมนั่นแหละครับนะครับบริษัทเดียวกันเขาก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะโดยเน้นในผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า
อืม
65 ปีขึ้นไป
อืม
นะครับเขาก็มีการพัฒนาทำให้วัคซีนมันเข้มข้นขึ้น
ค่ะ
นะครับเพื่อทำให้เกิดการกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้มากขึ้นในคนสูงอายุ
นะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ วัคซีนตัวนี้เขาใช้จริงๆใช้กันมาสักระยะหนึ่งแล้วในอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนาะแล้วเขาก็เก็บข้อมูลออกมาว่าลองดูซิว่าฉีดตัวใหม่เนี่ยเนาะสำหรับผู้สูงอายุเมื่อเทียบกับฉีดวัคซีนตัวมาตรฐานดั้งเดิมเนี่ยแล้วเทียบกันเขาก็พบว่าวัคซีนตัวใหม่สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ได้ประโยชน์มากกว่าวัคซีนทั่วไปนะครับก็คือลดอัตราการนอนโรงพยาบาลนะครับจากการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยได้มากกว่าวัคซีนมาตรฐานเนี่ยถึง60ประมาณ
ค่ะ อืม
64.4%
เออ
เนาะ
ค่ะ
ลดอัตราการเสียชีวิตนะครับจากเมื่อเทียบกับวัคซีนตัวมาตรฐานเนี่ยได้มากกว่าถึงประมาณ 48%
โอ้เหรอคะ
เนาะแล้วก็ลดอัตราการติดเชื้อแบบมีอาการได้มากกว่าวัคซีนมาตรฐานเนี่ยถึงประมาณ 24.4%
อืม
นะครับก็คือได้ประโยชน์
ทีเนี้ย อย่างแม่เนี่ยตอนเนี้ยเขาชาไปหมดทั้งตัวเนี่ยหมออันนี้อยากจะให้หมอวิเคราะห์ให้หน่อยว่า
อ่าครับ
เขาฉีดได้ไหมตอนเขาชา
อ๋อ
คือ103ย่าง104 ค่ะ
อ่าครับเนาะซึ่งอันเนี้ยไม่ได้เป็นข้อห้ามในการฉีดนะครับก็คือฉีดได้จริงๆด้วยอายุขนาดเนี้ยจริงๆควรจะฉีดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอายุเป็นร้อยอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเกิดติดไข้หวัดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่อาการมักจะรุนแรง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับและส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้ฉีดตั้งแต่ช่วงก่อนการระบาดของไข้หวัดใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมักจะระบาดมากในช่วงฤดูฝน
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นจึงแนะนำให้ฉีดช่วงเนี้ยประมาณเมษาพฤษภาเนี่ยฉีดไว้ก่อน
อืม ฉีดไหมคะ
ฉีด
ฉีด
ฉีดนะครับ
ฉีดด้วยนะคะฉีดด้วยค่ะ
ครับ ครับได้เลยครับ
มาฉีดวัคซีนกันนะคะ
ขอให้แข็งแรงกันทุกคนนะคะ